มาครับ เราจะมาลองทางกันครับผม เสี่ยเจ็บจัดให้ <laughs> บ้านมาที่ไหนดู <laughs> ดูครับว่าจะถึงไหน ออกอะไรมา นะครับ ไอ้ตรงที่พี่เอกยืนนะครับ แมคโครอะเมื่อกี้อะ จมมิดเลยครับ เอาลงมาสั้น ยังไงครับ แหวด แอบอยู่แล้วครับ <laughs> อู้ ตรงหน้าบ้านนี่ <laughs> น้ำไม้ <laughs> เลือดดำเลย เลือดดำเลย ได้ข่าวว่ารถแรงครับ จมแล้วครับ <laughs> ฮะ
ปวดแรงมากครับคันนี้นะ
ไปครับ เดี๋ยวเอาน้องชมพูไปลองอีกข้าว อ่ะ กันกลงเลย
โอ้ สุดยอดเลยครับ ดูหน้าตาคนขับก่อนครับ โอ้ แรงมากครับ มาได้ไกลมากเลยครับ
มาได้ไกลมากครับ จบ จบ คันสีชมพูครับ
เอาต่อไปครับ คันสีชมพูได้กล้าเหมือนกันครับ จะลอง ลั่นครับ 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 ไปครับ อยากลองของครับ เสี่ยรุ้งอยากลองของครับ รถไถนี่เธอเพลาแน่นอน รถไถปาดทมๆ เลย รถไถมาจุเซ ระบาล ว่าไปไกลไง
បងទៅរួចគេដែរលក្ខណៈនេះ
ไกลมาแล้วรถไถจุเซ ไกลน้องนู่น ลุยจุเซข้างตะโมมองว่ามา
พอ
ลูกได้ไง ลูกได้ลูกได้
มาจนยั่วเจ้าดารุ่งบ้อยั่วอย่างบ้องเจ้า
มันก็ได้จีตนัดแม่นี่
ก็หนูให้บองล่วงมือเข้าใจเลยนี่
นี่เสริมอะไรนี่
ลองให้รถไถปาดมาตรงนี้ดูครับ
ปาดใหญ่ๆเลยแล้ว
รถไถปาดมาตรงรถดำเนี่ยครับขับมาตรงเนี่ยปาดเป็นร่องให้รถดำวิ่งดูครับมันวิ่งได้ไหมครับ ปาดมาตรงเนี่ยครับ
ไทยนะรถไถไก่ลง งูเงี้ยมาเลยง่ายลำได้เรื่องเลย จุเซ่วะ ง่ายลำเมียวลำได้เรื่องเลยดู ว่ารถไถ
ไอ้ผ่านเดียวแก่น้อยอยู่เติมมือนะ เสียเวลายืนเลยนั่งดูนั่งดูบ้านพระเจ้าอยู่
สูเตตื้อโนลปิงพนม บอได้เลยมึงเองสนามแน่มาดู ปาดตัวเลยหนูดับเม็ดหนู
เออปาดโมกระบอกมือซื่อๆไอ้จีบ
โอ้ละใหญ่มันได้เรื่องเลย
เอ้ยไปดักพานละปาดเอ้ยรถไปจูดักพานปาด
โอ้ปรับในเรื่องได้ ไอ้เจ้าจีม
เดือนจะมาปาดตัวตรองแต่สั้น ล่วงตัวตรองแต่มือ
ปาดก็ปาดแต่ข้างลือไงเนี้ยเนี้ย
ล่วงตัวมือ มือบ่โตมันก็คือจบ
รุ้งอ่ะ โอ้ย